สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับกับพ่อใหญ่กานต์ Channal เนาะครับเนาะ อ่าคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดการเกษตร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พายุเข้า มื้อนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจอกันตอนเช้าๆซุมื้อซุมื้อพี่น้อง ช่วงนี้ต้องอัปเดตสถานการณ์บ่ว่าจะเป็นเรื่องอีหยังก็ได้เนาะครับเนาะ เรื่องฟ้าฝน เรื่องแจ้งข่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮา โดยเฉพาะข่าวสำคัญสำคัญ พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวคือเก่าเนาะจากสสการพี่น้องสสสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบสสเขตเจ็ดจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นได้มาแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร เพิ่นบอกว่าเวลาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยมันมีความสำคัญ มันดีจังใดเพิ่นเปรียบเทียบให้ฟังเนาะครับเนาะถ้าหากว่าเกษตรกรชาวนาบ่ไปขึ้นเกษตรทะเบียนเกษตรกรหรือว่าบ่ไปอัปเดต ทะเบียนเกษตรกรนี่ เวลามีโครงการดีๆหรือว่ามีสิ่งดีๆหรือว่า สิ่งที่รัฐบาลจะช่วยเหลือเกษตรกรนี่จะได้บ่ต้อง ผิดพลาดจะได้บ่ต้อง เอ่อ สละสิทธิ์หรือว่า บ่ได้กับเขานั่นน่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฮาไปขึ้นปุ๊บนี่เฮาก็จะได้ รับสิทธิ์ ที่ทางภาครัฐได้มีการช่วยเหลือเหมือนกับคนอื่น มันก็เป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับพ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์ก็ว่า ขึ้นน่ะมันดีพี่น้องเฮาไปอัปเดตสถานะเฮาไปอัปเดตไอ้ทะเบียนเกษตรกรน่ะมันดี เพราะว่ามันก็บ่ได้ยุ่งยากหยัง <coughs> แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์เนี่ยทางผู้นำชุมชนเพิ่นก็ประกาศเรียบร้อยแล้ว ให้ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร ให้ไปอัปเดต แต่ว่าปีนี้นี่ <coughs> รู้สึกว่ามันมันมันง่ายกว่าซุปี ซุปีนี่ต้องส่งเอกสารเพิ่ม สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านรวมไปถึง เอกสาร สิทธิ์ในส่วนของของการขึ้นทะเบียนก็คือโฉนดที่ดินนั่นล่ะ อ่าเพื่อที่จะจับพิกัด พี วาย ใหม่นั่นแหละ แต่ว่าปีนี้นี่มีรายชื่อพิมพ์มา เป็นเอกสารแผ่นเดียว มีรายชื่ออย่างพ่อใหญ่กานต์ก็ชื่อพ่อใหญ่กานต์นามสกุลแล้วก็มีกี่แปลงกี่แปลงเพิ่นก็จะลงไว้ลงไว้ลงไว้ทีนี้เฮาก็ไปเซ็นข้างหลังเลย อ่าแค่นั้นไปเซ็นแค่ข้างหลังแค่นั้น แต่ว่า เกษตร ประจำหมู่บ้านพ่อใหญ่กานต์นี่เพิ่นเป็น อ่าคนอัปเดตให้ เพิ่นก็เก็บคนละยี่สิบบาท ที่จริงมานี่ยี่สิบบาทนี่สู้ปีนี่ไปจับ พี วาย ให้เนาะจัดเอกสารให้แต่ว่าปีนี้ไปเซ็นซื่อๆก็ได้เสียซ้ำเก่าคือเก่า ยี่สิบบาทคือกันนะครับนะ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทแต่ละครอบครัว เอากระจายไปพี่น้องเพราะว่าเพื่อเพิ่นมีเอกสารไปเลี้ยงเนาะเขาเนาะ เออเพื่อเพื่อเพิ่นมีเอกสารไปเลี้ยงค่าค่าเหนื่อยค่า วิ่งเต้นข้ามประสานงานเพิ่นก็บ่ว่าหยังดอกเนาะครับเนาะ ไปไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวจากสสกานต์ซะก่อนว่าเพิ่นมีข้อมูลแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เชื่อพ่อใหญ่อ่าสสกานต์อยู่เพราะว่าเพิ่นมีแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีความหวังดีกับพี่น้องประชาชนเฮาเนาะครับเนาะโดยเฉพาะเกษตรกรชาวนานี่ไปรับชมครับ
น้องคะมื้อนี้ค่ะ การก็ออกเลาะหาพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พยายามจะไปแจ้งข่าวหลักๆเลยคือพยายามไปแจ้งข่าวเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรค่ะ พี่น้องต้องให้ความสำคัญกับการขึ้นทะเบียนเกษตรด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เกิดภัยพิบัติต่างๆ หรือเกิดเหตุต่างๆ ที่เฮาบ่ได้คาดคิดนี่ค่ะเฮาก็สิได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเนาะค่ะน้ำท่วมแน่อีหยังแน่เนี่ยเฮาก็สิได้รับการช่วยเหลือ ถ้าเฮาบ่ขึ้นทะเบียน รัฐก็บ่จักว่าพี่น้องมีหยังแหน่พี่น้องปลูกอีหยังแหน่เมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้ว พี่น้องก็สิบ่ได้รับการช่วยเหลือบ่ได้รับการเยียวยาเนาะค่ะเนาะอย่าลืมขึ้นทะเบียนนะคะอย่าลืมขึ้นทะเบียนท่านผอสวัสดีค่ะอย่าลืมขึ้นทะเบียนเด็ดขาดค่ะช่วงนี้ฟ้าวไปขึ้นมีสองวิธีคือหนึ่งเนี่ยไปขึ้นที่เกษตรอำเภอ หรือว่าผู้ใดมีฟาร์มบุกก็ขึ้นเองเด้อค่ะ แจ้งข่าวถึงพี่น้องเด้อค่ะ เด้อฝากทุกคนให้ความสำคัญกับการขึ้นทะเบียนนะคะ โอเค ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้เป็นหมอดอกค่ะ แต่ว่าเป็นห่วงทุกคนค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเพิ่นมีเจตนาดีนะครับเนาะโดยที่บ่มีสิ่งแอบแฝงเลยอันนี้เพิ่นมาแจ้งเตือนแล้วก็แจ้งข่าวพี่น้องกับเกษตรกรชาวนาในฐานะที่เพิ่นเป็นสสเขตแล้วก็อ่าเป็นลูกชาวนาคือกันนั่นล่ะเพิ่นเลี้ยงงัวเฮ็ดนาคือกันเด้พี่น้องสสกานต์นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เข้าถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาโดยตรงเลยส่วนมากบ่ค่อยมีเด้สสเป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเพิ่นเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่จังหวัดพ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์อยู่อำนาจเจริญพี่แล้วก็บ่ได้เป็นสสเขตพ่อใหญ่กานต์เนาะแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์นำมาตีแผ่เพราะว่าเห็นเพิ่นมีความจริงใจกับเกษตรกรน่ะนะเวลามีเรื่องอีหยังหรือว่าเวลาเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเดือดร้อนเพิ่นก็ออกมาเว้าเพิ่นก็ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวนาเฮาเด้ซุปีเลยปีกายนี่เพิ่นติดตามเงินไร่ละพันจนอุ้ยปากเปื่อยปากแฉะพุ่นละรวมไปถึงราคางัวราคางัวตกต่ำเอาตกต่ำเอานั่นเพิ่นก็เว้าเด้พี่น้องแต่ว่ามาปีหกแปดทับหกเก้านี่เรื่องราคาข้าว ราคาข้าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาปังนี่ โอ้ย ตอนนี้ราคาต่ำลงต่ำลงแล้วเด้อ บอกให้ซะก่อน เหลือ สี่พัน ปลาย ห้าพัน ปลายแค่นั้นเด้อ ราคาข้าวนาปัง เออ มีแกนนำพี่น้องกระบอกเสียงเกษตรกรชาวนาทางภาคกลาง เพิ่นได้ไปยื่นหนังสือลงถนนพร้อมเด้ แล้วก็ไปยื่นหนังสือถึงทำเนียบรัฐบาลบุญ ขอเรียกร้องให้ราคาข้าวซอยพยุงราคาข้าวซอยให้ราคาข้าวราคาดีขึ้น บ่เป็นผลพี่น้อง บ่เป็นผลเลย จากราคาตันละ หกพัน เจ็ดพัน ยิ่งเรียกร้องมากเท่าใดราคาก็เลยยิ่งตกลงมาเท่านั้น เหลืออยู่ ห้าพัน ปลายตอนนี้คาดว่าราคาข้าวที่จะมานี่เหลือ สี่พัน ปลายว่าซั่นเพิ่นว่า เออ ข่าวล่าสุดมาเนาะครับเนาะ รวมไปถึงท่านสสชัชวาลแพทยไทยเพิ่นก็ไปซอยอยู่เด้ เพิ่นก็ไปซอยอยู่แต่ว่ามันสู้มันสู้กลุ่มนายทุนบ่ได้ เพราะกลุ่มกลุ่มนายทุนพ่อใหญ่กานต์สังเกตเบิ่งนี่ ในส่วนของครม.ครม.ชุดนี้นี่กลุ่มนายทุนเป็นใหญ่หลายคน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนน่ะนะ รวมไปถึงผู้ส่งออกผู้ส่งออกต่างประเทศนะครับเนาะผู้ค้าข้าวเจ้าของโรงสีนี่ มันเพิ่นเป็นใหญ่แล้วเพิ่นบ่ยอมเสียผลประโยชน์ของเจ้าของ เออบ่ยอมเสียผลประโยชน์ของเจ้าของเพิ่นก็กักเพิ่นก็ตุนไว้เพิ่นก็กักไว้บัดนี้เฮ็ดให้ราคาข้าวบ่ขึ้นพอราคาข้าวบ่ขึ้นปุ๊บผลกรรมมันมาตกอยู่กับชาวนาติละเนาะต้นทุนมันสูงตอนนี้เสมอเขอเคิ่งกันละอ่าเสมอเขอเคิ่งกันลงทุน สี่พัน ก็ขายได้ สี่พัน จังซี่เด้อืมเสมอกันบางคนนี่ลงทุน สี่พัน แต่ว่าลงทุน สี่พัน เอ่อลงทุนหน้าหลายบัดนี้หน้าหลายลงทุนทั้งเบิดนี่ หมื่นหนึ่ง จังซี่ก็ขายได้ แปดพัน เก้าพัน จังซี่ก็มีเอ่อลงทุน ห้าพัน ขายได้ สี่พัน ก็มีจังซี่นั่นนะมันบ่เสมอกันเนี่ยมันบ่เสมอกันในเมื่อมันในเมื่อมันเป็นจังซี่ก็เฮ็ดให้ชาวนานี่เดือดร้อนแล้วก็ขาดทุนกันย่อยยับเลยนี่อันในเรื่องราคาข้าวเด้อแล้วในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรข้าวนาปังเพิ่นบอกว่าข่าวข้อมูลล่าสุดนี่พ่อใหญ่กานต์บ่อยากจะลงเลยในเรื่องของเอ่อการติดตามเงินไร่ละพันของข้าวนาปังนั่นเอ่อของข้าวนาปังนั่นเพิ่นว่าวันที่สิบหกมิถุนายนนี่จะนำเข้าสู่อนุอนุอนุกรรมการนบขก็คืออนุกรรมการกรมการข้าวหรือว่าอนุอนุกรรมการข้าวล่ะเพื่อจะประชุมกันแต่ว่าจะมีไร่ละพันบ่นั่นแหละเพราะว่าติดตามแล้วมันมันบ่มีข่าวข่าวเข้ามาเลยเออแต่ในส่วนนี้ก็รอเบิ่งซะก่อนเด้อวันที่สิบหกมิถุนายนนี่เออว่าจะเว้าเรื่อง อนุมัติไร่ละพันให้กับพี่น้องเกษตรกรข้าวนาปังบ่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าถ้าอนุหยิบยกมาว่าสมควรซอยเหลือข้าวนาปังจังซี่นี่ เงินไร่ละพันนี่ <coughs> กว่าจะได้เงินอีกสองเดือนพุ่นเด้พี่น้องเงินไร่ละพันข้าวนาปังนี่ โอ้ยากยากยากมันบ่คือข้าวนาปีเนาะครับนะแต่ว่าข้าวนาปีนี่เงินไร่ละพันข้าวนาปีนี่อ่ายังมีจัดอยู่เด้อยังบ่มีกระบอกเสียงคนไหนที่ <coughs> ได้ติดตามเลยรวมไปถึงท่านนายกสมาคมเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะครับเนาะท่านปราโมทเจริญศิลป์ท่านก็ยังบ่ได้หยิบยกออกมาว่าสมควรที่จะซอยเหลือไร่ละพันปีนี้เฮ็ดนายากเด้เข้าหน้าปีไร่ละพันได้บ่เอาแบบของเก่านั่นไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่เนาะครับเนาะเอาแบบของเก่าเลยไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่น่ะขอเป็นแบบนี้ดีกว่าอ่ามันก็จะได้อ่าเกษตรกรจะได้มีกำลังใจเนาะครับนะบ่แม่นว่าตัดลงเหลือสิบไร่คือเก่านั่นน่ะสองปีล่ะได้สิบไร่น่ะเอาแบบของเก่าเลยสิบไร่เอ่อไอ้ไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่แบบคือเก่าน่ะเนาะครับเนาะมันถึงจะพอค่ารถไถรถเกี่ยวเขาแม่นบ่จังซั่นมันเฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่ด้อยลงไปเรื่อยๆเด้บ่มีค่าหยังเลยนะครับเนาะเอ้าก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องกับเกษตรกรชาวนาเชิญชวนสสการเชิญชวนขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนาะครับเนาะอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อไปอัปเดตจังไดก็สร้างมันเป็นสิทธิ์ของเฮาสมควรที่จะไปอัปเดตขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเฮาก็ไปขึ้นทะเบียนแล้วก็อัปเดตอัปเดตไอ้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้พ่อใหญ่กานต์มีไอ้น้ำเสียงในส่วนของแฟ้มภาพแฟ้มข่าวลูกชาวนาโตจริงพี่น้องนี่หลานชายพ่อใหญ่กานต์มื้อนี้มื้อวานเนาะมื้อวานตอนแลงนี่พ่อใหญ่กานต์ไปทุ่งนาเพิ่นก็ไปถอนกล้าได้จักเพิ่นถอนหรือเพิ่นนั่งเล่นน้ำล่ะ <laughs> เพิ่นถอนหรือเพิ่นไปเล่นน้ำบ่ฮู้ละนี่เพิ่นไปถอนกล้าซอยพ่อซอยแม่เพิ่นลูกชาวนาของแท้เพิ่นว่าลูกชาวนาของแท้ต้องเป็นจังซี่ว่าซั่นอ่าใส่กางเกงขาสั้นถอดเสื้อถอนกล้า <laughs> เพิ่นว่าม่วนหลายว่าซั่นมื้อนี้อ่ามื้อนี้แฮ่งเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะอ่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ของแท้เลยล่ะไปเบิ่งครับ
ตกมือนั่น
ถอนกล้าถอนกล้าถอนกล้าดำนาเอ้ครอบครัวครอบครัวนี่คักโอ้บ่ได้ถ่ายนะนี่นี่ของแท้ของแท้
ของแท้วะฮัม ของแท้เยียงใน
อืมโอ้ดำบดถอนบดให้อยู่บ่ล่ะ
บ่คนหมองแต่ว่า
อ่า
หลายให้อยู่
ถอน
หลายให้อยู่คนบ่เกิดนั่น
โอ้ยถอนบดให้โลด สิ ถอดเสื้อซัมโยชินี่เนาะ โยชิก็ถอดเสื้อแบบนี้เอ้ยมันเล่นดินดากมือนั่นน่ะ โกนดินไปใส่อ่ะน่ะ เออ แล้วบ่เอิ้นอ้ายมานำเนาะ
ไอ้ไหนล่ะ
ครับเขาว่าอย่างว่าเด็กงาม
ฮะ
ไอ้ไหน
อายโยชินั่นแล้ว
เลิกโรงเรียนหรอบ่
เลิกแล้วมันมักหลายเด้น่ะเล่นน้ำนี่เอิ้นโลดละมาโลดละมันน่ะ
ไปรถเพื่อนนั่น
อืม
ทางน้ำหวานให้นึง น้ำเต็มหม้อกวัก
ต้นลงหนองสาเบิ่นเบ็ด
อืมอย่าลงไปเด้
น้ำท่วมปลายไปเลยเนี่ย อืม
เดี๋ยวให้น้องไข่อยู่
ออกก็ยังมันน้ำหลายโหด น้ำจากย่างซ้ำนึง นี่ ให้เนาะต้นต้น
โอ้
พอเพิ่น
เมียนั่งงงอยู่วัดนะ
<laughs> เลี้ยงน้ำเด้อบ่นี่ น้ำหยังก็ ชานมเย็น ชาเขียว
ได้เย็น
ชาเย็นเด้อบ่นี่
ชานม
ชานมเย็นบ่ อ่าไปไปซื้อชานมมาเลี้ยงเด้อมื้ออื่นนั่นเนาะมื้ออื่นวันเสาร์เนาะ อ่ามื้ออื่นวันเสาร์ มาเลี้ยงบ่ได้เด้อเนี่ย เออถอดเสื้อนมเพิ่นเด้อ
นมเป็นนมเนี่ยนะ
อีชิกันจังซี่เลยซ้ำเดียวกันเลยเว้ย
ดาวโยชิ
อืม
พ่อเต้าหรอบ่พี่ ยกก่อนหาโมงจัง
โอ้ยมันห้าโมงแล้วเด้เบ็ด ไปไปเบิ่งหน้าปกเด้อเบ็ดเบ็ดเบ็ดเบิ่งหน้าปกเด้อ
อยู่ไสล่ะ
หน้าปกเอาลง YouTube พู้นแล้ว
ของแท้
ของแท้ของแท้เนาะ ของแท้เบ็ดของแท้ ถอนเร็วถอนเร็วถอนเร็ว
เอาซอยกันเด้อนั่น หาเฮ็ดหยังไว้